หลังจากที่กรมธุรกิจพลังงานประกาศลดสัดส่วนการใช้น้ำมันไบโอดีเซลจาก B5 มาเป็น B3 ส่งผลให้ราคาปาล์มทลายร่วงลงอย่างแรง โรงกลั่นน้ำมันปาล์มหยุดรับซื้อน้ำมัน ตัวแทนเกษตรกรและชุมนุมสหกรณ์จังหวัดกระบี่รวมถึงนายกสมาคมผู้ผลิตไบโอดีเซลได้หารือและยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเพื่อขอให้ยกเลิกการประกาศใช้น้ำมันไบโอดีเซล B3 ค่ะนอกจากนี้ตัวแทนเกษตรกรได้ยื่นหนังสือขอให้ยกเลิกการใช้น้ำมันไบโอดีเซล B3 ไปที่กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเพราะกระทบต่ออุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันหยุดชะงักราคาปาล์มปรับลดลงอย่างรุนแรงส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสวนปาล์มค่ะ
จากการไป ประชุมกับกระทรวงพาณิชย์ท่านอธิบดีวิบูลย์ลักษณ์นะครับ แล้วก็รองสมศักดิ์นะครับ สรุปได้ความว่าโรงงานรีไฟ จะเปิดรับซื้อ CPO ในราคาที่ 33 บาท แล้วก็จะประกาศราคาแนะนำ ขั้นต่ำอยู่ที่ 18% นะครับ ราคาเท่าไหร่ว่ากันอยู่ที่ CPO นะครับ แล้วท่านก็จะดูแลไม่ให้ราคาปาล์มตกต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้หมายถึงว่าตอนนี้ 5.40 บาทนี่คือต่ำสุดแล้ว
ครับผมต่ำสุดแล้วจะรักษาระดับราคานี้ไว้ให้เกษตรกร เพราะว่าปาล์มก็ไม่ได้มีมากมาย
เรียน ทางกลุ่มที่มายื่นหนังสือเมื่อกี้ว่า ยังไงก็ช่วยดู ราคาอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับว่า มันเป็นไปตามที่ ได้พูดคุยกับทาง กระทรวงพาณิชย์ไว้หรือไม่นะครับ ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นประการใดเนี่ยก็ให้แจ้งข้อมูลมาที่กระทรวงพลังงานที่กรมธุรกิจพลังงาน แล้วผมก็จะได้นำเรียนตัวนี้ให้อีกทีหนึ่งครับ
ปัญหาก็คือว่าโรงกลั่นเนี่ยหยุดรับซื้อตัวน้ำมันดิบ ถ้ามีการเปิดรับซื้อ CPO อยู่แถวแถว33 บาทตามที่กระทรวงพาณิชย์บอกไว้เนี่ยทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายลงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เป็น 33 ไม่เป็น 32 แล้วถ้าราคาปาล์มมันตกลงไปต่ำกว่า 5 บาท ตรงนี้กระทรวงพลังงานจะกลับมาช่วยทบทวนไหมคะ
ผมก็แจ้งไปว่าให้ข้อมูลตัวนี้เนี่ยนะกับกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับว่าจะมีแนวทางในการแก้ปัญหายังไงนะครับซึ่งผลจากการที่แจ้งไปแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะได้แจ้งมาที่กระทรวงพลังงานอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ย เป็นปลายน้ำ ช่วยดูดซับกรณีที่มันมากเกินไปแล้วก็ช่วยผ่อนคลายในกรณีที่มันขาด
วันนี้ได้พบกับทางกระทรวงพลังงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรามาเตือนภาครัฐนะครับว่า นโยบายของท่านเนี่ยเราโดนผลกระทบมากนะครับ จากสังเกตจากอาทิตย์กว่าๆเนี่ยราคาลงตลอดเกษตรกรเริ่มรับไม่ได้แล้วครับเรามาเตือนภาครัฐว่านโยบายของท่านเนี่ยส่งผลกระทบความเดือดร้อนถึงเกษตรกรท่านลด B7 มา B5 เนี่ย แค่อาทิตย์เดียว ถ้าลด B5 B3 อีก การลด B7 มา B5 เนี่ยเราเกษตรกรยังรับได้ว่าเพื่อเสถียรภาพของราคาและปริมาณ แต่ท่านลด B5 มา B3 เนี่ยราคาก็ดิ่งเหวตลอด
ด้านคุณสานิน ตริยานนท์นายกสมาคมผู้ผลิตไบโอดีเซลไทยบอกว่าการประกาศ B3 จะส่งผลให้ผู้ผลิตไบโอดีเซลขาดทุนสต็อกและต้องหยุดซื้อ CPO จนกว่าตลาดจะกลับเข้าสู่สมดุลค่ะล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโรงกลั่นน้ำมันปาล์มเปิดรับซื้อ CPO ที่ราคา 29 บาทต่อกิโลกรัมค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ